นะคะในส่วนของทางสทนช.ค่ะได้ผนึกทุกหน่วยนะคะเกาะติดสถานการณ์และก็เร่งระบายน้ำลงอ่าวไทยค่ะย้ำนะคะว่ายังไม่เพิ่มอัตราการระบายน้ำเขื่อนภูมิพลท้ายเขื่อนเจ้าพระยาเน้นลดผลกระทบน้ำท่วมค่ะ ดร.สุรศรีกิติมณฑลเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติค่ะท่านได้เปิดเผยนะคะว่าจากสถานการณ์ฝนที่ตกหนักอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ตอนบนและตอนกลางของประเทศส่งผลให้ในหลายพื้นที่กำลังประสบปัญหาอุทกภัยโดยเฉพาะชุมชนที่อยู่ริมตลิ่งและด้านท้ายน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาค่ะเพื่อควบคุมปริมาณน้ำที่ปล่อยลงสู่พื้นที่ท้ายน้ำให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมไม่ให้ไปเพิ่มปริมาณน้ำท่วมขังเดิมนะคะทางสทนช.ค่ะก็ได้เร่งประสานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยให้คงอัตราการระบายน้ำของอ่างเก็บน้ำภูมิพลจังหวัดตากอยู่ที่ 10 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันในระยะนี้ไปก่อนนะคะเพื่อให้กรมชลประทานรักษาอัตราการระบายน้ำบริเวณท้ายเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทอยู่ที่ 2,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีและเป็นการช่วยบรรเทาผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยาค่ะสำหรับสถานการณ์น้ำปัจจุบันนะคะของ 4 อ่างเนี่ยหลักของลุ่มน้ำเจ้าพระยาค่ะได้แก่อ่างภูมิพลจังหวัดตากมีปริมาณน้ำอยู่ที่ 15,558 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือ 78.4% ของความจุเก็บกักนะคะอ่างสิริกิติ์จังหวัดอุตรดิตถ์มีปริมาณน้ำอยู่ที่ 8,357 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือ 88% ของความจุเก็บกักแล้วก็อ่างแควน้อยบำรุงแดนนะคะจังหวัดพิษณุโลกมีปริมาณน้ำอยู่ที่ 777 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือ 83% ของความจุเก็บกักและอ่างป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดลพบุรีมีปริมาณน้ำอยู่ที่ 668 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือ 70% ของความจุเก็บกักค่ะปริมาณน้ำที่ไหลผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาที่สถานี C2 อำเภอเมืองนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์อยู่ที่อัตรา 2,220 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะ
ค่ะก็เนื่องจากเมื่อวานนี้นะคะพื้นที่ตอนบนนั้นยังคงมีปริมาณน้ำสูงทำให้เขื่อนของเจ้าพระยานะคะต้องเร่งระบายน้ำในอัตราที่น้ำอยู่ที่อัตรา 2,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีอย่างต่อเนื่องนะคะรวมถึงเป็นการระบายน้ำออกทางฝั่งตะวันตกแล้วก็ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยขณะเดียวกันนั้นสทนช.และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นก็ได้ร่วมลงพื้นที่กับลุ่มน้ำเจ้าพระยาอย่างต่อเนื่องเพื่อติดตามสถานการณ์แล้วก็ติดตามผลการรับน้ำของระบบชลประทานแล้วก็เร่งระบายน้ำออกสู่อ่าวไทยเช่นในเรื่องของการติดตั้งเครื่องสูบน้ำเครื่องผลักดันน้ำนะคะแล้วก็เร่งกำจัดวัชพืชและผักตบชวาที่ขวางทางน้ำด้วยนะคะก็เพื่อให้การบริหารจัดการน้ำไปเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดแล้วก็ลดผลกระทบให้กับพี่น้องประชาชนทั้งในพื้นที่ของลุ่มน้ำเจ้าพระยาแล้วก็ในพื้นที่ท้ายน้ำกันต่อไปด้วยค่ะ